นายกออกมาแถลงข่าวในช่วงบ่ายนะครับเราก็เลยมีเป็นกราฟิกนะครับออกมายืนยันสถานการณ์ความตึงเครียดที่บอกว่ามีการประกาศในการเปิดปิดจุดผ่านแดน 6 จุดถาวรนะครับแล้วก็จุดที่ผ่อนปลนอีก 10 จุดด้วยกันมาดูภาพกันหน่อยครับหลังจากที่ทางแม่ทัพภาคที่ 1 และแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มีการพูดคุยกันถึงสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับสอดคล้องกับที่ท่านนายกบอกว่ามาตรการในการผ่านด่าน ของไทยกัมพูชาทั้งหมด 7 จังหวัดเนี่ยนะฮะปรากฏว่า 1 ก็คือครับงดการผ่านเข้าออกยานพาหนะทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถพ่วงข้างรถทัวร์รถขนส่งสินค้าห้ามหมด 2 ครับงดการเดินทางเข้าออกของบุคคลครับประชาชนจะเป็นฝั่งไทยฝั่งกัมพูชานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติห้ามครับห้ามนำสิ่งของขนย้ายเอาจริงๆก็คือห้ามคนเข้าออกนี่ก็ไม่รู้จะไขขนยังไงแล้วแหละนะครับ3ก็คืออนุญาตเพื่อประโยชน์ทางมนุษยธรรมนะครับก็คือยังสามารถอำนวยการจราจรในเรื่องของการนำตัวผู้ป่วยมาทำการรักษาที่โรงพยาบาลหรือส่งต่อผู้ป่วยกรณีเร่งด่วนหรือรวมถึงน้องๆเด็กๆที่จะต้องเดินทางข้ามไปมาในการศึกษาหรือว่ามาเรียนกันได้นะครับขณะเดียวกันครับก็ได้มีการประกาศจุดผ่านแดนถาวรทั้งหมด6แห่งก็คือที่ดังต่อไปนี้ครับ1ก็คือที่ช่องสะงำภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ2คือที่ช่องจอมกาบเชิงสุรินทร์บ้านคลองลึกอรัญญประเทศสระแก้วบ้านแหลมโป่งน้ำร้อนจันทบุรีบ้านผักกาดโป่งน้ำร้อนจันทบุรีแล้วก็ที่บ้านหาดเล็กคลองใหญ่จังหวัดตราดนี่คือจุดผ่านแดนถาวร6แห่งก็อย่างที่หลายคนทราบกันนะครับว่าคือทางการไทยเนี่ยเราใช้คำพูดว่าเราไม่ได้มีการปิดนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรามีการปรับโดยมีข้อห้ามก็คืองดผ่านเข้าออก งดคน งดยานพาหนะ อันนี้ครับตีความหมายชาวบ้านก็คือก็ปิดอะไร
ก็ปิดอะค่ะตอนเนี้ย
นะ ขณะเดียวกันจุดผ่อนปลนอีก10แห่งประกอบไปด้วยจุดดังต่อไปนี้ครับ ช่องอานม้าที่อุบลครับบ้านตาพระยาที่สระแก้วบ้านหนองปลือที่สระแก้วบ้านเขาดินที่สระแก้วเช่นกันส่วนของจันทบุรีก็มี3จุดด้วยกันนะครับได้แก่บ้านซับตารีบ้านบึงชนางล่างแล้วก็บ้านสวนส้มนะครับที่ตราด2แห่งครับก็คือบ้านหมื่นตาดนะครับแล้วก็ที่บ้านชะมงครับส่วนที่บุรีรัมย์ก็คือช่องสายตะกูที่ตำบล ส่วนของจันทบุรีจันทบเพชรนะครับแล้วก็บ้านกรวดสุบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันนะครับถ้าย้อนกลับไปดูบรรยากาศการเปิดด่านจะบอกการเปิดด่านก็ไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะครับที่ มีการห้ามยานพาหนะ ผ่าน
ค่ะ
คือในช่วงเช้าเนี่ยมันเป็นความวุ่นวายพอสมควรนะครับที่จุดผ่านแดนบ้านคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในช่วงเช้าเนี่ย ผู้คนยังคงสามารถเดินทางผ่านไปมาได้
อืม
แต่มีการสั่งห้ามคือฝั่งกัมพูชาพอเขาเปิดด่านปั๊บ ฝั่งนู้นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยพ่วงข้างมาเลยเพราะเขารู้แหละว่ายานพาหนะรถใหญ่เนี่ยเขาไม่ให้เข้าแต่พอขี่มาถึงจะเข้าด่านไทยปั๊บทางการไทยบอกว่าห้ามนำรถมอเตอร์ไซค์รถพ่วงข้างเข้าบางคนบอกถึงขั้นที่ว่าอ้าวแล้วเนี่ยหนูจะเอารถไปทำธุระเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปที่ร้านฝั่งไทยถ้าไม่ได้ไปเนี่ยเดี๋ยวโดนปรับนะวันละพันหนูไม่มีตังค์ช่วยได้ไหมช่วยยังไงสุดท้ายกว่าจะเคลียร์กันรู้เรื่องนะครับก็คือต้องจอดรถมอเตอร์ไซค์กับพ่วงข้างแทบจะบนสะพานนะพี่ออน
อืม
แล้วก็เดินข้ามมา โอ้โหนี่ภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ทำให้เกิดความสับสนให้กับเหล่าบรรดาแรงงานกัมพูชารวมถึงในส่วนของฝั่งไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้จนกระทั่งช่วงบ่ายมีประกาศ ในเรื่องของการงดเว้นการเดินทางข้ามผ่านไปมานะครับอีกจุดหนึ่งครับทีมข่าวลงพื้นที่นะครับไปที่บุรีรัมย์นะครับสอบถามชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเห็นด้วยนะเพราะว่าสิ่งที่ทำการสั่งให้มีการจำกัดการเข้าออกเนี่ยมันจะมีผลดีมากกว่าผลเสียเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยนี่แหละไปเล่นบ่อนฝั่งนู้นพอปิดไปเนี่ยฝั่งนู้นเขาเดือดร้อนคนไทยไม่เดือดร้อนหรอกอ่ะไปลองฟังเสียงจากปากชาวบ้านกันจริงๆครับ
ค่ะ
ขายสวนยางเป็นแถบๆแล้วเนี่ยเพราะไอ้คาสิโนนี่แหละ แล้วมันได้ไม่คุ้มเสียหรอกค่ะ จะบอกว่าได้ค้าขายกัน เขามาซื้อเรา เราก็ไปเล่นกับเขาไปเล่นคาสิโนเขามันก็ไม่ได้สมดุลกันหรอกค่ะนะ เรามันหมดมากกว่าเขา แล้วแถมไอ้ผู้นำเราเป็นแบบนี้
นี่คือเสียงจากใจเลยครับพี่เขาบอกว่าโอ้ยมีสวนอะไรเนี่ยขายกันไปหมดแล้วทำไมอะครับเอาไปเล่นบอลฝั่งนู้นไง
อืมติดการพนัน
ปิดไปเลยเนี่ยไอ้พวกผีพนันมันจะได้ไม่ต้องเดินทางไปนะครับส่วนที่ศรีสะเกษกันบ้างครับจุดผ่านถาวรช่องสะงำนะครับหลังจากที่ฝั่งไทยได้มีการเปิดประตูด่านปกติในช่วงเช้า
ค่ะ
9 โมงเช้าครับแต่ว่ากลายเป็นว่าอย่างที่หลายคนทราบกันตั้งแต่เมื่อวานนี้กันแล้วนะครับว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาสั่งปิด ก็เลยทำให้เท่าที่เรามองฮะคุณผู้ชมน่าสงสารมากนะคือฝั่งเราเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเราเปิดถูกไหม มีเหล่าบรรดาผู้ป่วยคนไข้ทั้งหลายเนี่ยเขามารออยู่ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นเขาปิดอ่ะ เขาไม่สามารถเดินทางมารักษาพยาบาลฝั่งไทยได้ก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
ถึงแม้ฝั่งไทยเราเปิดอนุโลมให้ผู้ป่วยผู้ที่บาดเจ็บหนักจะเข้ามารับการรักษาพยาบาลขั้นสูงในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นว่ามาไม่ได้อ่ะ
คือบางทีมันมีต้องมีหมอนัดด้วยไงใช่ไหมข้ามไปข้ามมาการรักษามันอยู่กึ่งๆกลางๆก็เห็นใจเอาจริงนะลำบากทั้งสองฝ่าย
ฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ